นักแสดงสาวครับน้ำหวานรักษ์ณภัคครับเพิ่งจะเคลียร์ประเด็นกับหนุ่มหล่อปริศนาที่แชะเฟรมร่วมกันเมื่อไม่นานมานี้ครับว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องที่สนิทกัน และฝ่ายหนุ่มหล่อคนนั้นครับก็มีหวานใจแล้วด้วย ก็เรียกว่าเคลียร์จบนะครับแต่ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งเรื่องให้มาเคลียร์กันอย่างต่อเนื่องครับเมื่อมีคนตาดีเห็นสาวน้ำหวานไปเที่ยวกับอดีตคนรักเก่าอย่างไฮโซแชมป์ไกลถึงหัวหินทำให้เกิดข้อสงสัยว่ารักครั้งนี้จะรีเทิร์นหรือเปล่าต่อมาครับสาวน้ำหวานได้โพสต์ชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่า แล้วก็ขอเคลียร์อีกเรื่องเลยนะคะ ไม่มีรีเทิร์นแน่นอนค่ะกับความรักครั้งเก่า แต่แค่ไปเจอกันไปเคลียร์กันคุยกันปกติค่ะด้านไฮโซแชมป์ครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันโดยโพสต์ใน IG Story ว่าจากที่มีรูปและข่าวผมกับน้ำหวานไปเที่ยวกันที่หัวหินด้วยกันทำให้พี่ๆนักข่าวหลายๆคนโทรมาถามถึงความสัมพันธ์กับน้ำหวาน ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงนะครับว่าผมไปที่หัวหินเป็นประจำทุกอาทิตย์อยู่แล้ว และผมเนี่ยมีธุรกิจที่ต้องไปดูแล และขณะที่ผมอยู่ที่หัวหิน ผมกับน้ำหวานก็ได้พักผ่อนกัน 4 วันในฐานะพี่น้อง ส่วนคุณแม่ผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนชวนน้ำหวานมาร่วมทริปตามที่เป็นข่าวนะครับ ผมพักผ่อนกันอยู่แล้วก่อนหน้านี้ และคุณแม่ไม่ได้มาเจอผม 2 วันสุดท้ายก่อนกลับ ไม่ได้กลับไปคืนดีกันนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิด เพราะว่าเราต่างคนต่างก็มีเส้นทางของตัวเอง ผมมีธุรกิจที่ต้องโฟกัส ไม่อยากให้ข่าวไปสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายใด เป็นอันเคลียร์ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง รักครั้งนี้ไม่มีรีเทิร์นแน่นอนครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ